ทำแต่งานไอ้เหี้ย
เหลือ 700กว่าบิตใช้ได้อีก2 ปีสบายเลยพี่เจิ้น
เอาอะซิลีน ขอบคุณครับซิลีน ซิลีนขอบคุณนะครับ
พี่กีน
สำหรับ 10 บิต
ยิกยิกยิก
เฮ้ยมีตี้ลง
ก็มีไง
ลงตึกใหญ่นะ
เฮ้ยมีตี้ลงเพื่อน อ้าวปู่ยัดตื่นเต้นดิเพื่อนมีตี้ลง
ไอ้เหี้ย
มึงน่ะ
ล่มกู
อย่าตื่นเต้นบอกตัวเองชิบหาย
เฮ้ยมีคนลงกับเพื่อน
อะไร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 
เฮ้ย
อุ้ย
บอแม่งเถื่อนว่ะแม่งไล่ต่อยว่ะ
อุ้ย
เฮ้ยใจเย็นนะเว้ย
เฮ้ยมันได้ปืนมันได้ปืน ไอ้นั้น
เฮ้ยกูได้แล้วได้ปืนแล้ว ไปอยู่ไหน
อยู่ในตึก
เอายิงปิดประตูใส่ตัวเอง
เฮ้ยเพื่อนช่วยด้วย
ไม่มีปืนไม่มีปืน
ตายหนึ่ง
ไหน
อยู่ไหนมันอยู่ไหนโล
มันอยู่โกดังข้างกูเมื่อกี้
หลบอย่างเดียวได้ไหมหลบอย่างเดียวได้ไหมทุกคนเลยรอนึงขอเวลาให้กูแป๊บนึง
นั่นลบนั่นลบนั่นลบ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 
เออหลบแล้วหลบแล้วหลบแล้วไปดิขึ้นมาบน
กูได้ปืนแล้วกูได้ปืนแล้วกูได้ปืนแล้ว
ขึ้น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 ลบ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 
กูได้ปืนแล้วกูได้ปืนแล้ว
ขึ้นมาเข้ามาเข้ามาเร็วๆ
แอบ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 ไอ้เหี้ยแอบ
เอาไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งขึ้นบ้านฝั่งดูพี่หน้าต่างไอ้สัส
ไอ้เหี้ยในตึกมันได้ปืนว่ะแล้วมันส่องกูว่ะกูไปช่วยไม่ได้กูไป
เดี๋ยว
เฮ้ยเงียบก่อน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 
ช่วยไม่ได้
กูได้ยินเสียงปะใช่ปะ
มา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 แล้วขึ้นไปแล้ว
เออข้างใต้ข้างใต้
ไอ้เหี้ยเอ้ย เดี๋ยวเพิ่งช่วย
ช่วยกันช่วยกัน
เรื่องไหนดีวะ
ช่วยเลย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 ซ้ำมันซ้ำนานซ้ำมัน
ตอนนี้กูล็อกในตึกออกมาชาร์จพวกมึงให้อยู่ ในตึกยังไม่มีใครออกมาชาร์จในตึกมี2 ตัว
ว่าไงหนองแดด
มันมีปืนพกป่าวะนัน
ดูให้ดูให้
เห็นคิดมาได้ใช้เลย
นั่นขอปืนพกดิ
911ไม่มีแม็กอ่ะ
อ่ะไม่เอา
นี่เอาไป9นัดมี9นัด
ซิลเวอร์
ขอปืนพกด้วยขอปืนด้วยขอปืน
ในนั้น
ชื่อคุณว่ะ
นันปังกู
เอาเฮ้ย ปืนพกอยู่ที่กูนี่หว่าอ้าวนี่อ่ะ
ไปไม่ได้
แป๊บนึงนะกูมองตัวในตึกอยู่ในตึกมีคนนะ
บอสเก็บเสียง AR บอส
ต่อกัน
เก็บไว้ก่อน <laughs> มึงจะไปบักเหี้ย
ไป
ตึกวะมันตึกวะ
มันยิงกันเอง มันยิงกันเองว่ะ
มัน จริงๆมึงไม่เหรอ
เออใช่ ไม่มันยืนเอง
มันน็อกด้วยเหมือนมันน็อกอะ
ข้างหน้ากู2ตัว
เด
น็อกหนึ่ง
ปั๊มยา ไอ้นี่มันตี
8บิต
เฮ้ยล้างบ้านตัวนึงล้างบ้านตัวนึง
สุดท้าย ตามเมื่อกี้นี่หว่าใช่ปะ
ชั้นหนึ่งมีตัวหนึ่งเหรอ
เออชั้นหนึ่งตัวนึง
ตรงไหน อยู่หน้ากู 2 ตัว
ตอนแรกมันอยู่ด้าน ข้างกำแพงอ่ะตอนแรกมันอยู่ข้างกำแพงอ่ะ
ไอ้นั่นอย่าเพิ่งนั่นอย่าเพิ่งทางอี105บาวัดหน้ากูมีคนหนึ่งเนี่ยบอสระวัง ตายตายตาย นำมาเก็บปืนไอเคนำมาเก็บปืน
เคลียร์ยังวะ เคลียร์ยังวะ
ยังในตึกมีอีกอันนี้ตัวนอกตึก หรือตัวในตึกยังไม่ตาย
ใช่ป่าวะโล
ไม่รู้อ่ะไม่รู้จำไม่ได้
8 บิตอะ
ตี้ไหนหมายถึงตี้ไหน
ที่สองตามเมื่อกี้
ที่จำไม่ได้ดูว่ะตอนนั้น
ก็อาจจะมีสิทธิ์มาเจอกันนะ
โดดยิงชื่อแปด แปดอะไรทักอย่าง
เพราะห้องมันหานาน เพื่อนบอกว่าใช่
ใครเหรอ
เฮ้ยระวัง ลูกซองเหรอ
ขู่ยิงขู่
อ๋อไอ้บอลระวัง
เจอ
นันหลบนั้น
ยิงเข้าหัวมันไม่ตายวะมันไม่มีหมวกด้วย
เออไอ้เหี้ยเหลือตัวเดียวเองไอ้ห่า
ต่อมันก็โดนตรงหัวนะ
โอ้เพื่อนบอส
โอ้บอส
คือหมวกโม่งแม่งกันกระสุนเอาไว้
เชอ จบเลย
บอส
ว่าไง
บอสตายอ่ะ
อ้าว
เอ๊ะแม็กกินแม็ก
แม็กอะไรมีแล้วเอาไปเลย
กูขอปืนสักกระบอกได้ปะ
AK ได้ปะ
ได้
นี่ข้างบนมีปืนข้างบนมีปืนข้างบนมีปืน
AK ได้
AR AK ไม่หมด
ไป รีบออกที่นี่ไปบวกต่อดีกว่าเพื่อเราเสียไปหนึ่งแล้วเฮ้ย
หัวแม่ง หัวเหมือนนี่เลยว่ะสายไหมอ่ะ
สายไหม
ไอ้เจ้าหน้าแดกสัตว์เลย
มันเป็นทรงที่กูตั้งกับไอ้เฮียนันนี่แหละ <laughs> กูจำได้อยู่
ออกกินหล่อ
หัวแดงแล้วนัน
ออกกินหล่อไอ้พวกไร้อารยธรรม
<laughs> อ๋อ อะไรอารยธรรมวะเกี่ยวอะไรวะ
ว่าหัวมึงตอนไหนเนี่ย กูบอกว่าเหมือนสายไหม
ไอ้พวกไร้อารยธรรมไอ้ก็
ไอ้เฮียนัน
โอ้โหตากูไม่ดียิ่งหายเลยว่ะ ธรรมดา
ดูอยู่
โถส่องผมได้เลยผมมาของจริง
เฮ้ยสถุนมาอีกแล้ววันนี้ 6,000 บิตแล้วนะครับผม โอ้โห
เฮ้ยไม่
ขอบคุณมากเลยฮะแฮชแท็กสถุนด้วยขอบคุณมากๆเลยครับโอ้โห
AK ของแรง
ตื่นแล้วเหรอเนี่ย
ของแรงว่ะ
โอ้โหวันเดียว 6,000 บิตว่ะ ขอบคุณมากๆเลยครับบิตยอดรวมบิตเท่าไหร่เนี่ยสถุนเดี๋ยวผมใส่ จะได้ใส่ไว้ให้ใต้คลิปครับ เฮ้ยไปคันเดียวกันดิวะ
เออโถไปคันเดียวกันดิ
โอ้โหขอบคุณมากๆเลย ได้แล้ว
นันยิงล้อไปทีนี้ เอาจริงเอาจริง
แม่งยิงยากว่ะเดี๋ยวรอเอ้ยกินขับช้าๆดิเพื่อน
เฮ้ยเมื่อกี้มีเสียงปืนอยู่ขวามือปะ
ใช่
อ่ะ
เฮ้ย ไอ้เหี้ยไปดิไอ้สัตว์กินช้าๆดิเพื่อน
<laughs>
ช้าช้า ช้าใจเย็น
เฮ้ยเหี้ยโคตรแม่นเลยตัด
เหี้ย
มาขึ้นกันเดียวกัน <laughs> ไม่จอด ไม่จอดใช่ไหม
แม่งเคาะแตกเลยอะโล
อุ้ย
ไอสัตว์เออทำร้ายกูยังวะ
เจ๊กูไม่โคตรแม่นเลยว่ะ
เฮีย
โอ้เหี้ย นอกจากจะยิงเราแล้วกูยังชนกูอีก
เจ
เรียบร้อยเรียบร้อย
็ดโอ้เจ็ด
อย่า
เจ๋งโอ
กูเป็นค้นมีท่าทางในการขับกู skill ขับรถกูเนี่ย the best แล้ว เชื่อกูดิ
ไปหาของต่อ
ฮะ
ฮอนปิดแดงช่องกรีนมั้งวะ
เฮ้ย อะไรนะไอ้บอส
ฮอน
ฮอนเหรอ
ไม่ปิดแดงช่องกรีนมั้งวะ
<laughs> มีแดงชอบใครชอบแทนปะ
เออ
เออ อย่างเอานายสถุนแล้วเมื่อไหร่ฮอนจะเอาบ้างอะ
เฮ้ยแป๊บนึงเว้ย
อะไร แป๊บนึงอะไร อ่ะ
เปล่า
เอ้า อะไรของมึงนั่น
แป๊บนึง กูอยากให้มึงเจอคนยิงกูเกาไข่อยู่ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ กูอยากเจอคนยิง
ปิดไฟไหมเนี่ย
ปิดไฟไหมเนี่ยตอนเกาใครอะ
ไอ้ปิดไฟไอ้เหี้ย
ลืมปิด
ไฟก็กูไม่ได้ปิดไฟไง
อ๋อ
แต่ปกติกูจะเอามือขึ้นมาดมไง
<laughs>
แล้วก็ไม่ดมไง
ทำไมต้องดมด้วยวะ
ฮะ
ฮะ
ไม่แบบไอ้นี่ไงเวลาแบบเราไอ้นี่อะไรอย่างเงี้ยก็เอามาดมไง ร่างกายเราถั่วหอมจะตาย
มีแบนเนตไหมวะ
มี
ขอแบนเนตหน่อย
ไอ้เชี่ยนั่น
นี่หาของดิ
เออเนี่ยกำลังพาไปหาเนี่ย วันนี้ได้ไป3แชมป์ติดเลยครับสถุนอันนี้คือเกมที่4ครับไม่รู้จะได้หรือเปล่า
เฮ้ยเราได้ไป4เกมแล้ว
3
4แล้ว
4จากไหนวะนั่น นี่บันเด็ต
ได้กับกูได้กูได้2เกมไม่เหรอ
ว่าจะเอาบิดสีเหลืองๆส้มๆเลยอะ หมายถึงช่องไหนฮอน หมายถึงช่องไหน เฮ้ยแป๊บนึงนะบ้านเปิดนี่มันฟาร์มมาไม่ใช่หรอ
แต่แสนบิดนะ
ยังนะ
เอาวะ
มันน่าจะหมายถึงช่องไอแทนปะ
ฮัลโหลขิงไปที <laughs>
ทำไมกูไม่มีหมวก
นี่บ้านนี้มีหมวกเวลหนึ่ง
โอ้โห เอาอ่ะต้องการหมวกเวล2
โอ้โห
เอาว่ะเอาว่ะ
มาอีก 1,000 บิต 7,000 บิตสำหรับวันนี้ครับ โคตรแฮชแท็กสถุนเลยผมจะสถุนไปพร้อมๆคุณเลยนะฮะ สุดยอดมาก
เฮ้ยมีหมวกเวลสองเอาเปล่า
กราบขอบพระคุณมากเลยนะครับสถุนขอบคุณครับ
เอา
สำหรับ 7,000 บิตวันนี้ครับขอบคุณจากใจเลยฮะ
ไหนอ่ะ แจกแล้ว
โอ้โห ปลาปลื้มเลยอะ โอ้โห
เฮ้ยกูไปโทษแต่ตัวเอง
ไอ้กีมีหมวกเวลสองยังวะ
เฮ้ยอยู่ไหนอ่ะเฮ้ย
ยังเลยวะ
บนบ้านมีบนบ้านมี
ไม่ให้ไอ้กีมันมีแล้ว
บนบ้านมีบนบ้านมี
ไอ้เหี้ยนั่นไป
ไม่มีสองใบ
อ่ะ
โอเค
เออไอ้กีมาเอาก็ได้
เอ้าข้างล่างมีไง
ไม่เลยเอาหมด
อ้าวไอ้เหี้ยเน็ตกูบิน
ฮะ
เน็ตกูดาว OBS กูหลุด
<laughs> ก๊อปซะหมดเลยอะ
เอาทุกช่องอะช่องไหนมีเบอร์ตองก็เอาหมดเย็ดเค
เฮ้ยเกมกูไม่หลุดใช่ปะ
โอ้โหไอ้เหี้ยบอส <laughs> มึงก๊อปสครบเลยนะไอ้สัตว์
เกม
25
เกมกูไม่หลุดใช่ปะ
ไม่
OBS กูดาว
เน็ตตัดเหรอ
บ้า
อ้าว
ยังไม่กลับมาเลย
ก็นั่นแหละตัดไปแป๊บนึงไงเน็ตอะ
หมายถึงตอนนี้เดินไม่ได้หรือเดินได้
กูเดินได้มึงเห็นกูเดินไหมวะ
เออเห็นมันเดินอยู่
เฮ้ยใครมีแม็กเอเคบ้างอ่ะ
ซ้ายขวาฮะ
เออซ้ายขวา
กูไม่ได้ moonwalk ใช่ไหม
ไม่ปกติ
ใครมีแม็กเอเคบ้าง
ไม่มี เบอร์ตองนี่เบิ้ลได้จริงปะครับ <laughs> แล้วแต่คุยนะดีอะติ้ว
โอเค OBS Reconnect แล้ว
ช่องเรานี่มาสายดีแล้วนะ
เบิ้ลได้ลด50% ฮะ
สมาธิพี่ท็อป โอเคพี่
ฮ่าฮ่าฮ่าไอ้กีนบอกว่าหนึ่งโคตรกระจอกเลย
โอ้โห เฮ้ย นี่ไอสัตว์
เฮ้ย ไอ้เหี้ยโอ้โห
นี่อ่ะมึงไม่ต้องเอาเหี้ยเลยกูเอาหมดเลย
มึงไม่เล่น M249 อ่ะ
เออว่ะ
เฮ้ยแสดงว่าตรงนี้ไม่มีคนฟาร์ม
เออว่ะมึงพูดดีว่ะ อ๋อ
แต่ว่ามันต้องมีคนฟาร์มไอ้เหี้ย
คู่กันเลย
airdrop มันตกอย่างเงี้ย
มึงทิ้งปืนแหละ
ไม่ทิ้งกูไม่มีปืนกี่กระบอกนึง
อะไรมันวะ
กูได้แล้วไอ้สัตว์ เว้ยไม่น้อยหน้าหรอกไอ้เหี้ย
เอา M249 เอาไว้ชาร์จครับกับวิ่งยิงส่วน M16 เอาไว้เคาะแล้วกันรอบนี้ ของจริงเลย เจอ scope แล้วบอกด้วย กูติดใจปืนนี้มากเลยช็อตเมื่อกี้ แม่งโคตรเอาแต่กูไม่มี scope
โหเอา
เกิดเอาเลย เบิ้ลได้ครับแต่ต้องแถมนิดหน่อยถือว่าเป็นค่าหนมอันนี้ผมบอกอันนี้พี่ผมบอกนะผมไม่รู้เรื่อง <laughs> ย้อน อุ้ยมาอีกแล้ว 8,000 บิต
เอาว่ะ
โอ้โห ขอบคุณสถุนนะครับ โอ้โห ผมอยากรู้ว่าสถุนนี่ดูช่องผมนานหรือยังอะครับ ดูช่องผมมานานหรือยังอะ
คือเขาไม่มีชื่อเล่นเหรอวะ
ไม่เขาบอกให้เรียกเขาอย่างเงี้ย
<laughs>
<laughs> ไม่อยากรู้ว่าดูช่องผมมานานเนี่ยครับขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับ การสนับสนุนครั้งใหญ่ครั้งนี้ขอบคุณมากๆเลยครับจากใจเลย โอ้
ฮอนฮอต
เพิ่งดูใน YouTube ครับ หมายถึงว่าเจอรู้จักผมจาก YouTube เหรอครับหรือว่าไปเจอคลิปไฮไลท์ใน YouTube แล้วก็มาดู stream ใน Twitch สมัคร Twitter มาดูเลยครับขอบคุณมากๆเลยนะครับโอ้ขอบคุณจากใจเลยครับ โอ้โห เนี่ยเขาบิดเพราะความรู้ผมเรื่องเบอร์ตองเกี่ยวปะวะเกี่ยวก็ได้ฮอน มี scope เหลือปะไปนอนแล้วฝันดีครับฝันดีออฟติกเลยครับผมฝันดีครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ โอ้ย
เอ้าหมดแล้วเหรอตรงนู้นอ่ะ
หมดแล้ว
มี scope อะไรเหลือปะ เจอใน YouTube ไอ้รถทำไมมึงเอาหน้าชนอย่างนั้นนะ
<laughs> กู auto run
อ๋อนึกว่าเน็ตหลุด ที่ scope ไม่มีเลยที่เนี่ย
อัพโหลด20ยังไม่พอได้ไงวะ
มันต้องพอดิมันใช้แค่6 เมกอะ
ขอบคุณมากๆเลยฮะสถุน โหดจัดครับพี่ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวขับรถมานี่ก่อน มีเอ้ยเจอถังน้ำมันปะ
เดี๋ยวที่สายเน็ตวะไม่น่าเกี่ยว
ไม่มี
เอ้ยใครมีแม็กบ้างเนี่ย
แม็กอะไร
AK เฮ้ยมีรถมา
ได้ ไปไหนแล้ว ไปขับไปแล้ว
เออมีแม็ก AK ป่ะ
ไม่มี
ไม่มีใครมีครับมีแม็ก AK เหลือเยอะป่ะ
ลูกกระสุน AK นะ
อ่า ครับ
เมื่อกี้คูณ2บ้าน2ชั้นครับคูณ2เหรอ เฮ้ยแป๊บนึงนะมีเสียงรถคันอื่นมาวะ คูณ2บ้าน2ชั้น อ่ะเจอแล้วขอบคุณมากๆครับ ใช้สโคปนี้ในการยิงปืนนี้ดีไหม
อะไรอะไร
มีใคร
ลองดูดีแล้ว
อะไรอะไร
ลองดู
โยกมีโยก
แลมโบ้นี่หว่าใช่แล้วฮะผมอะกินเดอะแรมโบ้ แลมโบ้ โอ้โห ซ่อนเลยนะเฮ้ยเรานั่งอยู่กลางทุ่งกันดีกว่าวะนั่งเนี่ยนั่งตามพุ่มเนี่ย เฮ้ยเชี่ยกูว่าไม่ถูกต้องแล้วเดี๋ยว อ๋อเนี่ยบ้านซ้ายมือเราเว้ยนั่นไงเห็นปะ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ในบ้าน เฮ้ยขับไปหวดแม่งเลยปะ โหดไปเปล่าวะ กูว่าโหดไปวะ เดี๋ยวเผื่อยิงมันน็อกหนึ่งได้อะอันนึง
เนี่ยนั้นปุ่มพังแล้วมั้งใช่ไหม
เกือบน็อกโดนไป3 นัดกูว่าต้องชิดว่ะ นั้นไหมเพื่อน ขึ้นรถไหม
ไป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 
มึงจะล็อกเหรอ
เออ
อุ้ยหลังบ้านโอ้
เอามาเลย ซ้ายขวาเลยกิน
มึงขวากูซ้ายให้
ขวาให้
อยู่ในบ้านอยู่ในบ้าน
เฮ้ยข้างหน้าไอ้นัท
น็อกน็อก
สวยอยู่ในบ้านอยู่ในบ้านอยู่ในบ้าน ใจเย็นใจเย็น นานใจเย็น
ได้
มันอยู่ในบ้านยิงออกมาตรงหน้าต่าง
เออรู้แล้ว
หลบไว้นั่นหลบไว้
เปิดประตูหน้าบ้านออกมา
กูช่วยนันนะกูช่วยนันนะ
ช่วยเลยช่วยเลย
ใจเย็นนะ
ตายมาดิ กูว่าแลมโบ้ กินแรมโบ้ you know you know โอ้
เนาะ
โหให้กระสุน AK ว่ะ กระสุน AK ศพนี้มี
ไม่ใช้ว่ะใช้กระสุนเขียวแล้วว่ะ มากูทิ้งให้กระสุนAKให้นัน
ครับ
15 คิวให้ดูหน่อยค่ะ โอ้โห15 คิวเหรอ น่าเกมนี้น่าจะยังไม่ได้นะเอาเป็นว่าคืนนี้จะพยายามทำให้แล้วกันนะครับปอ ปิจะให้อะไรอ่ะ15 คิวกี่บิตดีนะ
เอ้ยน่ะมียาปะ
ฮะ
มียามี
ไม่มี
เดี๋ยวกูแบ่งให้
ยาใหญ่อันเดียว
ใหญ่อันเดียวฮะ
มึงขาดอะไรกันบ้าง
นี่นะนี่นะนันอยู่นี่
เหมือนขาดใจเลยว่ะเพื่อน
โอเคเดี๋ยวกู ช่วยมึงขาดใจไหม
Energy Drink มีปะ
เอเนจีดิงไม่มี
มึงมีเยอะเหรอ
กูเก็บจากไอ้ศพที่นี่มาแบ่งแล้ว
อ๋อนับบัณฑิตสวัสดีครับพี่กินยิงผมทำไมอ้าวเมื่อกี้เราเจอกันเหรอโอ้โหจีจีครับ
Energy
เฮ้ยไป
อ่า
รถเพื่อน
แป๊บนึง
กอม ขำเนี่ยคอแห้งเลย
แป๊บนึงกูไปเอาคูณ4แล้วไอ้เหี้ยกูคิดไปคิดมาช้าเหลือเกินไอ้สัตว์
มึงไม่เก็บคูณ4มาตั้งแต่แรกวะ
ตอนแรกกูกะจะยังกูกะไม่ใช้ไอ้เหี้ยกูก็นั่งคิดไปคิดมาเอ้ยกูใช้ดีกว่า
อุ๊ยระเบิดเพียบเลยเหี้ยไม่เก็บวะ
เวลาคิดมึงเยอะเลยไอ้สัส
<laughs> ก็เหมือนเวลามึงเก็บของอะแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงไง ไอ้เหี้ยเก็บอยู่นั่นแหละ
มีกระสุนเขียวเหลือเปล่าวะ
ไม่เหลือว่ะโล
มึงยิงขนาดนั้นไอ้เหี้ย
500 นัดว่ะ
เว้ยมึงลงมาเลยมึงลงมา
ไอ้เหี้ยไอ้สัส OBS error เลยกู
มึงลงมาเลยกูมี13นัดไอ้สัตว์
500 นัด
แม่มึงเก็บไปถมที่
เอาไอ้เหี้ยมึงดูปืนกูดิควายหลังอะแลมโบ้อะ
ก็ไม่ต้องเยอะขนาดนั้นก็ได้มั้งไอ้สัตว์เอ้ย
ต้องเยอะไอ้เหี้ย
เอาไปแล้วเหรอไป
เอ้ยมีใครตกอีกวะ อีก6นัดเอาเหี้ยเก็บไม่ได้อ๋อ
เก็บ
ไอ้สัตว์
เฮ้ยกูโดนยิงเฮ้ยโดนยิงโดนยิง
นั่น โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว
โอ้
กูโดนยิง
โดนแล้ว
กูโดนยิงเพื่อน
ยข้างหน้ามีคน ข้างหน้ามีคนซ้ายมือเห็นไหม
ไหน เลือดเต็ม
โอ้โห โอ้โห
ไอ้จากที่เราออกมากิน
ยาติโกโหติกาใครเต็มไปหมดเลยเหี้ย
จากที่เราออกมาเพื่อน
กดแท็บ
ได้ยิน
มันจะเห็นได้
เออช่
ครบแล้ว
ไงวะไอ้เหี้ย
างแม่งช่างแม่งไปก่อนไปก่อน
มันโอเคอะเหรอ
มันอยู่บนรถมันไม่เห็นของไหมหรอ
ไม่เห็นไม่เห็นแต่กูไม่เอา
มึงมีแล้วนี่มึงจะเอาทำไมอะ
ว้า
ร้อยร้อยเหี้ยร้อย
ว
เฮ้ยเฮ้ยเจ็บแป๊บเจ็บโอ้โหเพื่อนกูเลือดล้นเลย
เดี๋ยวดูเลือดกูดิ
ไปเราวิ่งกันเพื่อนไปที่เดิมไปที่เดิม มีความสุขปะโลกูขับรถ
คนที่โสดแล้วเป็นกูไง
กูรู้มึงรักกูมีความสุขอะดิ
ไม่ได้
หิวแล้วไอ้สัตว์เอ้ย
ใช่ครับมี2คนจีจีครับครับผม เมื่อคืนหลับคา stream เลิกกี่โมงเหรอเมื่อเช้าเลิก7 โมงกว่าๆครับยังไม่เลิก ยังขำไม่เลิกสงสัยของเขาดีจริงๆโดนตัวไหนมาครับ <laughs> แบ็กซี่
เฮ้ยเหี้ยจะตี 5แล้วไอ้สัตว์สุดท้ายนะเว้ยนอนแล้วนู้นเว้ย
เออ ระวังไอ้ที่เนี่ยกูบอกเลย อันตรายอันตราย
อย่าไปกลัว มึงเปิดไมค์ตะโกนชื่อกูไปไอ้เหี้ยก็วิ่งหนีออกทางประตูหลังกันหมดแล้ว
ใช่เหรอเพื่อน
มาดิมาดิ
ใช่เหรอเพื่อน
ใช่ดิเถอะ
แล้วทำไมต้องออกทางประตูหลังวะประตูหน้าไม่ได้เหรอ
กลัวไงมันออกเป็นประตูหน้าก็เจอเราไง
มี SKS บนบ้าน
นี่แหละ
ตีห้าทำบ่นตีหลี่ไม่เห็นบ่นฮอน what the fuck วะ
เจ็ดไม่ธรรมดา แหมคำคนอุ้ยโดน
ฮอตฮอตสวัสดีพี่ต่อคิวจองบัตรคิวได้พี่ท็อป
ใจ
วันนี้เลิกเหมือนเดิมครับประมาณ7 โมงครับ
เรื่องซีรีส์บ้าอะไรไม่เคยเฮ้ยมีรถมามีรถมาเฮ้ยมีรถมา
รถมารถมารถมา มาหาเราปะ กูอยากให้มันมาหาเราอะเฮ้ยเอ้ยมึงอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิงหลบก่อนหลบก่อนให้มันขึ้นมาหาเราให้มันขึ้นมาหาเราเลย
ไอ้สัตว์ มีสองคันมีสองคัน
เฮ้ยอย่างนี้ละมึง
มันจอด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  อยู่มาแล้วหนึ่งแล้ว
ไอ้สัตว์เอ้ย เยอะมากเยอะมากใจเย็นๆเยอะมาก น็อกสอง
มึงลงไปอยู่ข้างล่างแต่เมื่อไหร่อ่ะ
นานแล้ว
กูเห็นมึงบอกมึงเยอะมากโดนหนักๆก็เลยก็ บุ๊บ
แอนเลสป่ะ เนี่ย
เอาตายหมดแล้วเหรอ
ตายหมดแล้วเพื่อนกูก็ตายด้วย
เฮียมึง กูก็ดักข้างบนตั้งนาน
ผู้เสียสละ นั้น
ใช่เราต้องเป็นผู้เสียสละเมื่อกี้เราลงไปไอ้นี่ไงเราตอนเราต้องลงไปยัดให้ไง
เราต้องเป็นผู้เสียสละนะ
ไม่เพื่ออะไร
ไม่กูกลัวมึงไม่ไหวไงเพื่อนเมื่อกี้ บอกมึงเยอะมากเยอะมากเยอะมากกูก็ไอ้เหี้ยด้วยความรักเพื่อนโดดเลยไอ้ตัด
แล้วเป็นไง
เหี้ยเข้าไปก็ปั้งแรกเลยเลือดกูเหลือขีดเดียว ไอ้สัตว์
โอ้กูสาวตัวรอดนี่มึงตายไปวะ
เอาตัวแล้วมึงจะบอกทำเหี้ยโอ้เยอะมาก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 
กูแค่บอกว่ามันเยอะมาก
เหมือนมึงตะโกนแบบเหมือนมึงไม่ไหวแล้วอ่ะ
กูไหวดิวะเพื่อนโถ
โอ้โหผมบอกเยอะมากเยอะมากโอ้โหหันหลังกลับโดดลงเลยครับ
อุ้ยบิดไปอีก 1,000 บิตนะครับผมขอบคุณโอ้โห อีกพันเดียวครบ10,000 บิตนะวันนี้สถุนขอบคุณมากๆเลยครับโอ้ my god
อาจจะหมื่นบิดได้หรอ
อีกพันเดียว10,000 บิตแล้ว
เอาว่ะสีแดงว่ะ
ขอบคุณมากเลยครับโอ้โห ของจริงอะสเปรย์ยับมหากาศมหากับ
ออกทีเดียว 20,000เลย เนี่ย
M24 โคตรหนังบูยิงทิ้งยิงขว้าง
ฮะมันแดงแดงแล้วว่ะ
อะแดงแล้วเหรอ
แดงแล้วหมื่นแล้ว
อุ้ยโอ้โห จัด
เย็ดเค
โคตรเท่เลย
โอ้ my god สถุน
แต่เขาว่าสีเหลืองอะเท่นะ100,000อะ
โอ้โห
<laughs>
แค่นี้กูก็ชื่นใจแล้วขอบคุณมากๆเลยครับ สถุนขอบคุณสำหรับ 10,000 บิตนะครับ10,000 บิตวันนี้ขอบคุณมากๆเลยฮะ ผมไม่รู้ผมจะพูดอะไรดีนอกจากคำว่าขอบคุณแล้วกันฮะพูดได้แค่นี้จริงๆ โอ้โห เย็ดแค่ ขอบคุณครับ
เอานั้นตามมาดินั้น
อ๋อ
ว่าไงฮอนตายแล้ว
ตามมา
รู้แล้วเก็บกระสุนมาทำไม
โอ้ยตายแล้ว
<laughs> นั้นแม่งออกเกมเลยอะ
ดันออกไปทำที่อะไร
เขาบอกว่านัน
ดูหน่อยนะ
มึงตายแล้วมึงเปิดวาร์ปหน่อยครับบอก
มึงแล้วเปิดฟ้าไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยโหลเห็นป่ะข้างหน้า เอาเดี๋ยวเอาตีนี้เอาตีนี้
แป๊บกูไม่ได้ยินกูไม่ได้ยิน
เอาตีหน้าเราเอาตีหน้าเราเอาตีหน้าเรา
นี่มา
มีตีหนึ่งมีตีหนึ่ง ใจเย็นนะโล
มึงบอกตัวเองเหอะไอ้เหี้ย
ขวามือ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 หนึ่งคน เฮ้ยมันวิ่งมาโลต้องยิง เห็นปะเห็นปะ
นั่นออกไปทำอะไรวะ
รอแล้ว
เฮ้ยซ้ายมึงยิงกูชิบหายแล้วโลไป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 
เอาเหรอ
ก่อนดู
ไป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 
ดูหนัง
stream อยู่
ลงมาลงมาลงมา
ไปกูลง
อ๋อเรื่องดูหนังก่อนนอน
ลงลง ลงลงลงระเบิดมา
มาแล้ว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 
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ปั๊มยาก่อนปั๊มยาก่อนปั๊มยาก่อน
มันออกซ้ายไม่ได้ไม่ได้มันออกซ้าย
ลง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  แอบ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 
คานตามคานตามอยู่คานตามอยู่ กูเติมเลือดกูเติมเลือด โละลากกูเออกูเห็นแล้ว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 
มาแล้ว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  ปั๊มยาอยู่ปั๊มยาอยู่
ล็อกเลยโละกูเติมเลือดแป๊บกูเติมเลือดแป๊บ กูเติมเลือดอยู่โละ
แอบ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 
แอบอยู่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 
มันโดนที่อื่นโดนที่อื่นโดนที่อื่น
เฮ้ยข้างหน้ากู น้องสองโล สวยโล สวยเพื่อน
เฮ้พอรู้ออโต้ว่ะ
กูหลบก่อน
ไปยิงนี่กับกูอีกวะ
ข้างบนมีที่หนึ่งโล
ของแต่งเต็มไง
ข้างบนมีที่หนึ่งโล
กูว่าเต็มแต่กูว่าสายเหมือนเดิม
ข้างบนมีที่หนึ่งโลใจเย็นเพื่อน
เออเหี้ยกูหลบกับมึงไง
แล้วมึงมาทำยี่อะไรกู ไอ้เหี้ยอบอุ่นไอ้สัตว์อบอุ่นเกิน
ย้ายพุ่ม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 
อึดอัดเกินไม่เราต้องเดินขึ้นไปตุยหลังมันเว้ย
ย้ายพุ่มแล้วกูย้ายพุ่มแล้ว
เราต้องเดินขึ้นไปตุยหลังมันโล
ปิดขอบด้านขวาพอรู้
เออ
แล้วมึงวนทางนี้เหรอ
คือเราต้องไปฆ่ามันเว้ย
40 วิ
เออ 10 คูณ 8แป๊บนึงว่างว่ะ กูว่างอีกนิดนึง
จะวงแค่หน้าคูณ8เลยอะ
เออ
ไม่ได้ใช้หรอกไอ้เหี้ยเชื่อกู
ได้อยู่ดีมีทุ่งข้างล่าง
ข้างหน้ากู
ทางหลังทาง
ตายสองโล วิ่ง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 เข้าวงวิ่งเข้าวง ไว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 
ข้างหน้า
เห็นแล้ว
หลังก้อนหินในทุ่ง
อีเหี้ยรถสองคันรถสองคันรถสองคัน Transformer Transformer รถสองคันมา
แป๊บโล
มันขับออกนอกวงด้วย โล
ฮะ
หมอกบีบมันขับออกนอกหมอก
ตาย
ไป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 อีเหี้ยรถไฟไหม้
โอ้ยกูโดนชนโล โลดึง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 
ดึงไม่ได้ดึงไม่ได้
ซ้ายมือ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 
หมอกหมอกหมอก
ลก
เกาะกูหาย
โอ้
ไม่ตรง